Another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech.
น่าจะไม่รอดหรือเปล่าโอ้
Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week.
กระโดดเช็คโอ้โหดู ดิเช็คแค่ เล่นอย่างกับเปิดโปรเบื่อไหมกับการโดนโกงเวลา
No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me.
ต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม
Yeah, every friend in my family.
ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น พี พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท เครดิตเยอะ รีวิวเยอะ ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน เพจแท้ยอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นไป เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นะ สวัสดีเราก็จะพามาดูหนึ่งในเกมในตำนานของ ดับเบิลโอ เซเว่น เอ็กซ์ คือหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะว่าตอนที่ Lindis เข้าเกม ROV มาแรกๆเนี่ยนะ คือมันไม่ใช่ตัว jungle นะ แต่มันเป็นตัวโรมมิ่งและก็คนแรกเลยที่เปิด meta Lindis jungle นั่นก็คือ ดับเบิลโอ เซเว่น เอ็กซ์ เขาเปิดในการแข่งขัน AWC หรือคือชิงแชมป์โลกของปี สองพันสิบแปด และเกมที่เขาเปิด meta Lindis jungle เนี่ยเขาเล่นไว้อย่างโหดนะ จนเขาเรียกว่าไงทำให้หลายๆคนเล่นตามจนมาถึงปัจจุบันนี้นะ อันนี้คือไม่ได้พูดเล่นนะ คือตอนที่ Lindis มาแรกๆอ่ะ ถ้าสังเกตจาก skill นะ skill อาร์ หนึ่งอย่างเงี้ยเปิดป่า skill สองวาง trap เปิดป่าอ่าหลายๆคนก็จะคิดว่าเออเนี่ยนะมันเหมาะกับโรมมิ่งมากกว่า แล้วก็ช่วงนั้นนะตอนที่แข่งโปรลีกอะไรพวกเนี้ยหลายคนที่ดูตอนนั้นน่าจะรู้ดีว่าก็มีการเอา Lindis ไปโรมมิ่งด้วยนะ และนี่คือเกมตำนานอีกหนึ่งเกมเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าเป็นเกมที่เปิด meta ของ Lindis jungle เรามาดูว่าเขาเล่นไว้โหดแค่ไหนนะสำหรับเกมนี้ แล้วก็ขออภัยด้วยนะอาจจะไม่ได้ยินเสียงอ่าอ่าคนพากย์ในเกมนะ เพราะว่าเสียงมันไม่ตรงกับกับภาพเพราะฉะนั้นเราอาจจะตัดเสียงคนพากย์ออกแล้วเราก็จะพยายามวิเคราะห์ให้ด้วยนะโหดูดิ คือเนี่ยนะหลายคนจะรู้เลยว่าสมัยก่อนอ่ะเขาไม่เอามา jungle กันนะ อันนี้คือพูดจริงๆเลยนะ คือสมัยก่อนจะเป็นพวกสลิ่ม jungle ซะมากกว่าสมัยปี สองพันสิบแปดอ่าสองพันสิบแปด จะเป็นสลิ่มจะเป็นโมเลนจะเป็นไวโอเลตอะไรพวกนี้นะ jungle ซะมากกว่า ส่วน Lindis เนี่ยจะนิยมเอาไป roam แต่ ดับเบิลโอ เซเว่น เอ็กซ์ คนไทยคนนี้นี่แหละนะที่เปิด meta Lindis jungle จนเขาเรียกไงแพร่หลายไปทั่วโลกนะ มาว่ะดูดิ โอ้โหดู นี่นี่คือ Lindis อ่ะ ตอนมันก็มาแรกๆเนี่ย เอาพูดตามตรงนะ เราก็ยังคิดว่าแม่งไม่เหมาะกับเอามา jungle หรอกนะ เพราะว่า skill มันเอื้อไปทาง roam แต่คือพอเห็น ดับเบิลโอ เซเว่น เอ็กซ์ เล่นในเกมนี้เท่านั้นแหละนะ คือทั้งโลกอ่ะเล่นตาม คือไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ แต่เรากล้าพูดเลยว่าทั้งโลกอ่ะเล่นตาม ดับเบิลโอ เซเว่น เอ็กซ์ จนมาถึงณปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นกันอยู่ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเขาเล่นไว้โหดขนาดนั้นเลยเหรอจนทำให้ทั้งโลกเล่นตามโหดโหดมากนะและเกมนี้เจอกับไชนีสไทเปด้วยไม่ได้เจอกับทีมไก่กานะหลายคนบอกโอ้โหเอาทีมตำนานอะไรไม่ดูว่าเจอกับทีมไก่กานี่คือทีมไชนีสไทเปเล่นตอนที่เขาแข่งกันอยู่เนี่ยคือปี สองพันสิบแปด แล้วเรารู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะอ่าตอน เอ เอ ซี ของปี สองพันสิบแปด นี่แหละทีมที่ได้แชมป์ เอ เอ ซี นะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ทีมไก่กาแน่นอนโอ้ข้างบนนี่ยูซอนโดนแล้วนี่ ดับเบิลโอ เซเว่น เอ็กซ์ นะ ulti มาจังหวะนี้จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าแล้วก็แตกไปนะโอ้และแตกโดย ดับเบิลโอ เซเว่น เอ็กซ์ ด้วยนะน่าเป็น skill ตามมาแหละโอ้โหได้ first blood ด้วยนะแล้วก็ Lindis นี่ถ้าแบบ snowball ได้นี่แบบอือหือถ้า snowball ได้นี่ใครก็หยุดไม่อยู่นะ Lindis นะโอ้แล้วก็สมัยก่อนนิยมเป็น Sonic Boost มากๆเลยนะดูดิทีม bacon ขึ้นนะ Sonic Boost สามคนเลย อ่าเราจะขอเราเตือนตลอดนะว่าอย่าเอา item หรืออะไรไปขึ้นตามนะ เพราะว่า meta มันต้องเปลี่ยนตลอดเวลาแล้ว แล้วก็สมัยนี้เขาไม่นิยม Sonic Boots แล้วก็ carry jungle เขาไม่เล่นเป็น Soul Reaver กันนะ ต้องเล่นเป็น Bow of Slaughter หรือคือแค่ขั้นสองก็พอ เพราะว่า Soul Reaver ในสมัยก่อนอะมาได้โบนัส damage ด้วย แต่ล่าสุดที่เขาปรับมาปรับนานแล้วแหละนะ มันจะได้เฉพาะตัว Assassin เท่านั้นถ้าจำไม่ผิดนะ Soul Reaver โบนัส damage อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้อือสตาร์โดน โอ้แรงมากอะ คือแบบ ไต้หวันนี่แบบงงเลยว่าแบบเฮ้ยอะไรวะ อุ้ยสตาร์ใช้ skill สองหลบ ultimate ของมีมาร์กนะ คือเชื่อป่าวว่าเป็น the last pick เลยนะ Lindis อะเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่เล่นกันจริงๆ อันนี้ถ้าใครไม่เชื่อลองมาย้อนดูตอนเลือกตัวได้ เป็น the last pick หรือคืออ่าหยิบมาตัวสุดท้ายของทีมเลย ไม่มีคนแย่งไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่คือพอหยิบมาปั๊บแล้วแบบอืออย่างโหดเลย โอ้เรื่องนี้วินแตกนะ อุ้ยตรงกลางโดนปะเนี่ยโอ้มีมาร์กไม่สามารถกันป้อมได้นะ คือสมัยก่อน bacon เนี่ยมาเล่นเขาเล่นกันเป๊ะมากนะว่าเออถ้ากันไม่ได้ก็ปล่อยอะไรอย่างนั้นนะสมัยนี้อะไรก็ไม่รู้นะบางทีเห็นเหมือนโยนอ่ะเออทั้งทั้งที่รู้ว่าไม่น่าจะกันได้แต่ก็ยังพากันเข้าไปบ่อยนะโอ้แล้วรีมิกทำไมเจ็บขนาดนั้นวะนั่นอ่ะ เอาแล้วแม็กมี ulti นะแต่แม็กก็เจ็บเหมือนกัน อุ้ยแล้วแม็กจะดับเครื่องชน What the fuck you son What are you doing <laughs> จะกลับบ้านแล้วค่อย warp มาใส่รีมิกก็ได้นะเอาตรงนะคือแบบกลับบ้านแล้วก็ Rift Off กลับบ้านเติมเลือดแล้วก็ Rift Off มาใส่รีมิกก็ได้เมื่อกี้เนี่ยแต่เลือกที่จะแบบ เล่นอะไรก็ไม่รู้นะโอ้แล้วตรงนี้มอสโดนหรือเปล่ามอสมอสมอสโดนหรือเปล่าอุ้ยมอส stun สวยโอ้แล้วเชอรี่กระโดดมาโอ้โหสวยมากดูดิเนี่ยคืออุ้ยเจ็บอยู่น่าจะเจ็บอยู่ใจหิวใจหิว โอ้โห โอ้ยมอสเจ็บนะมอสเจ็บนะมอสเจ็บนะแต่ห่วงเพื่อนไงแต่ห่วงเพื่อนไงโอ้ตรงนั้นโอ้โหเป็น ultimate นะคือ Double O Seven X ฆ่าทั้งหมดเลยเนี่ย ไม่ได้แบ่งคนอื่นเลย เราก็ได้ป้อมกลางคืนมาแล้วนะ นี่คือมังกรสมัยก่อนนะมังกรสีเขียว ได้ อี พี แล้วก็ได้โกเยอะเยอะเยอะกว่าสมัยนี้อ่ะเออ เอาเลยตรงนั้นเปิดป่าเจอยูซอน คือถ้านับกันจริงๆอ่ะ Lindis นี่ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่แพ้ยูซอนเลยนะแต่ถ้าแบบ Lindis เกิดแบบเนี้ยคือยูซอนอ่ะทำอะไรไม่ได้หรอกเอ้ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่แพ้แม็กเลยเพราะว่าแบบ Lindis mobility มันไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นไงถ้าแบบโดนแม็กแบบหม่งชนอะไรเงี้ยก็โอกาสที่จะตายสูงอุ้ยเลดรีมิกตรงนี้เข้าไปต่อยเจ็บมากอุ้ยแต่แตกไม่ได้โอ้เรียบร้อยนะเรียบร้อยแตกไปหนึ่งตัวนะ แล้วก็น่าเสียป้อมบนหรือเปล่าอ่ะเสียป้อมบนด้วยแต่ตรงนี้ยังไงเอ่ย Double O Select มาดูคือแรงมากนะเว้ยเนี่ย คือสมัยก่อนเขาไม่คิดว่ามันเก่งขนาดนี้แต่ Double O Select เล่นแล้วแบบอื้อหืออย่างโหดอะ ในเกมเปิด meta ด้วยเขาเล่นแบบดูดิ เล่นช่ำมาก น่าเป็นแผนลับของเขาสมัยนั้นด้วยแหละมั้งนะ สามศูนย์นะ kill multiplication หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ดับเบิล เอ็ก ตอนนี้ อ่ารีมิกได้ Broken Spear มาแล้วนะ ตำนานของรีมิกก็มีเหมือนกันนะ ที่ไปหลอยป้อมอ่ะนะ มันจะมีตำนานหลอยป้อมของเขาอยู่ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะ แต่วันนี้ดูตำนานเปิด meta Lindis jungle ของ ดับเบิล เอ็ก ดูดิ ดูเขาเข้ามา อืมแล้วโอ้โหเชลลี่แบบช็อกสวยมากอะดูดิ โอ้ดูดิ ดับเบิลเซเว่นเอ็ก คิวรัวๆรู้สึกว่าจะห้า kill แล้วนะ เก็บคนเดียวด้วยนะประเด็น แล้วก็ตรงนี้เนวเนวอืมอย่างแรงอ่ะ โอ้เนวนี่หาหาเงินเก่งนะขนาดอ่า ดับเบิลเซเว่นเอ็ก คิวไปห้าตัวนี่เลเวลเท่ากันเลย แต่เงินนี่ไม่มั่นใจว่าห่างกันไหมแต่เลเวลอะเท่ากันเลย อ๋อตรงนี้ยูซอนหนึ่งหนึ่งเอ้ายูซอนขึ้นบินอืมแล้วมีมาร์กตีไว้แรงมากจะบินไปไหนอ่าลงเครื่องนะไม่กล้าไปหรอกโดนศูนย์เจ็ดเอ็กต่อประมาณสองทีแตกอ่ะโอ้โหแล้วตรงนี้ดูดิโอ้แม่งโคตรแรงดูดิโอ้แรงจัดเลย ดับเบิลเซเว่นเอ็กอ่ะ เชี่ยดูดิโอ้แตกเรียบร้อย แรงมาก อ่าตอนนี้เรากำลังสับสนอยู่นะเพราะว่าเสียงภาคเสียงภาคมันไม่ตรงกับไม่ตรงกับภาพนะสับสนมากตอนนี้ ว่าแบบอะไรเป็นอะไรวะ แต่ไม่เป็นไรเราจะพยายามรวบรวมสมาธิและตรงนี้น่าจะไม่รอดหรือเปล่าโอ้กระโดดเช็คโอ้โหดูดิเช็คแค่เล่นอย่างกับเปิดโปร คือแบบเชลลี่แบบกระโดดช็อกเลยอ่ะโดยที่แบบไม่ต้องเปิดป่าเออ ความมั่นใจสูงมากเชลลี่สมัยก่อนนะได้ฉายาสุดจะทนคนอย่างเช แล้วก็ดูดิมีม้าก็ไปโซนไว้ให้โอ้เล่นแบบเข้าขากันมากอ่ะทีมไทย เจ็ดหนึ่งแล้ว ดับเบิลโอเซเว่นเอ็ก คิวคนเดียวเจ็ดตัว What the fuck โหดเอาเรื่อง หรือว่าเกมนี้ Kill Multiplication เขาจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอ ส่วนร่วมในการฆ่า โอ้เจ็ดศูนย์นะคิวรวมของทีมก็เจ็ดตัว โคตรเกิดอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ยังไงเอ่ยอืมเปิดตาไม่โดนโอ้แต่ใบสวยมาก เพื่อนรักเลยมีเพื่อนรักด้วยเอาตรงนี้เบนนี่เบนนี่ก็ยืนไม่ไหวอย่าบอกเลยคือเป็นตัวที่ ดี พี เอส จัดอีกตัวหนึ่งเลยนะสำหรับ Lindis อะ damage per second อะ damage ต่อแบบวินาทีอะ เพราะว่าถ้าเทียบกันกับไวโอเลตไวโอเลตนี่จะออกไปกึ่งแนว poke ซะมากกว่านะเอาแล้วตรงนั้นจะบินเลยหรือเปล่าเอาไม่บินอุ้ย ดับเบิลเอ็กฮัลโหล position อือหือหลุด position นิดหน่อยนะแต่ก็เกมเขา snowball แล้วแหละนะดูดูดูโอ้ดูไล่แม็กนะโอ้ยแม็กก็ถึกอยู่นะ โอ้แม็กเขาไม่ได้ขึ้น damage นะเขาขึ้นมายืนนะเพราะถ้าขึ้น damage นี่ไม่ไหวแน่นอน โอ้โหโอ้โหยูซอนอะไรวะเนี่ย what the fuck เข้ามาทำไมอืมละลายหายไปนะแล้วเป็นมอสที่ last shot ไปได้โอ้โหแล้วเชลลี่คือเชลลี่แกเล่นบาลอดนี่แหละนะคือที่ได้ฉายาสุดจะทนคนอย่างเชเพราะว่าเนี่ยคือจังหวะช็อคจังหวะอะไรคือไม่มีไม่มีวืดไม่มีอะไรเลยนะถ้าสังเกตเชลลี่เกมนี้ช็อคแบบโดนตลอดแต่ลองมองมาที่ปัจจุบันนะช็อคสิบครั้งถึงจะโดนครั้งหนึ่งอันนี้ไม่ได้พูดเล่นเลยนะถ้าใครไม่เชื่อลองไปดูคลิปขยี้ของช่องดีเนได้นะเชลลี่ช็อคสิบครั้งน่าจะโดนอยู่ประมาณครั้งหนึ่งนี่แหละ แต่คือในเกมนี้นี่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขาช็อคโดนทั้งทั้งที่บางทีเขาสุ่มช็อคอ่ะเออใช้ความรู้สึกอ่ะแต่กับช็อคโดนอ่ะเออ มาว่ะ kill multiplication อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ดับเบิลยู โอ เซเว่น เอ็กซ์ นะตอนนี้ แล้วก็น่าจะได้ Dark Slayer เลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห สิบเอ็ดต่อหนึ่งอ่ะตบแมททีมอ่ะเออแมททีมสมัยนั้นก็ไม่ใช่ขี้ๆนะแมททีมสมัยนั้นก็โหด เอาเรื่องจัดว่ะ ดับเบิลโอ เซเว่น เอ็กซ์ แปดศูนย์สอง การเงินนี่ห่างกันประมาณ ห้าพัน อ่ะตอนเนี้ย แต่ก็ถือว่าแบบหาเงินเก่งนะฝั่งนู้นอ่ะ โดยเฉพาะเนลเลเวลนี่เท่ากันกับ ดับเบิลโอ เซเว่น เอ็กซ์ เลยทั้งนั้นที่เนลเพิ่ง kill ตัวเดียว ดับเบิลโอ เซเว่น เอ็กซ์ kill ตั้งแบบ เขาเรียกว่าไงวะ kill ตั้งแบบแปดตัวเออแต่การเงินก็ห่างกันอยู่แหละนะ อุ้ยเนลเจ็บมาก เห็นปะเนี่ยเห็นปะขนาดคนภาคคนภาคยังพูดเลยว่าเนี่ยคืองงงงกันหมดอะ ว่าหยิบแบบ Lindis มา jungle เนี่ยงงกันหมดเลยขนาดคนภาคยังบอกนะแต่ไม่รู้ว่าจะจะได้ยินเสียงภาคไหมเพราะว่าเสียงภาคมันไม่ตรงกับไอ้นี่ไม่ตรงกับภาพเราก็เลยอาจจะแบบตัดออก เชี่ยแรงมาก เชอรี่โอ้ช็อกเรียบร้อยโดนนะคืออย่างที่บอกเลยว่าเชอรี่สมัยก่อนความมั่นใจเขาสูงคือเขาช็อกเขาช็อกคือหลับตาช็อกก็โดนเชอรี่อ่ะ ทั้งนั้นที่อืแล้วแบบรีมิเข้าไปหันหมดโอ้โห โอ้สุดยอดจริงๆนะ แม่งย้อนมาดูแบบเกมเกมเก่าๆของ bacon แบบนี้คือรู้สึกว่าสนุกรู้สึกแบบนี่แหละนะที่เขาเป็นทีมอันดับหนึ่งของประเทศสมัยนั้นก็เพราะว่าเขาเล่นได้มันแบบนี้เนี่ยเล่นได้มันเล่นได้เดือดแล้วก็พลาดนี่คือน้อยมากพูดตรงๆ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมตำนาน ROV ที่ช่อง DARK เท่านั้น